เอาลากมาใกล้ๆแล้วครับ โอ้ยมาแล้วมาไม่จงแล้วไม่จงแล้วหูอุ้ย เอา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 อู้อุ้ยหุย หูจุ่มเลอะเลยปลากระทิง
สวัสดีค่ะพบกับปันปันในช่องป่าเขาเราธรรมชาติค่ะวันนี้ปันก็มาตกปลาคันไม้ไผ่กันอีกแล้วนะคะและเหยื่อที่ปันใช้นั่นก็คือไส้เดือนค่ะนี่วันนี้ปันก็จะมาลองมาตกปลาที่ ฝายน้ำล้นค่ะนี่ ปันอยู่ในนี้หลายวันก่อนแถวบ้านปันน้ำท่วมนะคะมีสะพานหลายที่เลยนะคะที่ว่าขาดแล้วเสียหายไปเยอะเหมือนกันค่ะวันนี้ปันก็เลยจะลองมาตกดูว่าเพื่อแบบ ปลาที่อื่นมันมันหลุดมาแถวนี้บ้างนะคะไม่รู้ว่าจะมีจริงหรือเปล่าปันก็เลยมาตกให้เห็นค่ะ ว่ามีตัวหรือเปล่านะคะ นี่ก่อนอื่นปันจะลงไปแถวนี้ก่อนถ้ามันไม่กินอ่ะปันก็จะย้อนกลับขึ้นมาข้างบนปันจะต้องเดินไปหาน้ำที่แบบนิ่งๆนะคะ เพื่อแบบมีปลากระทิง คลิปนี้เสียงปันอาจจะเบานิดนึงนะคะ ปันก็พูดเสียงดังแล้วนะคะแต่กล้องบอกว่าพูดเลยพูดเลยปันก็แบบกลัวคนอื่นได้ยินนะคะเพราะว่าแถวนี้ก็เป็นหมู่บ้านคนเหมือนกันค่ะ รู้สึกว่าใช้ล่างเนี่ยจะไม่มีที่ตกปลานะคะเพราะว่าน้ำตื้น แล้วน้ำมันก็แรงด้วยค่ะ ไปปันจะเดินกลับขึ้นไปตกข้างบนดีกว่า แค่น้ำแค่นี้เอง
อุ้ยจม สวยสวยสวย ยังไง เออโอ้โห โห ว้าว
เฮ้ย
ตัวแรก
เฮ้ย
ตัวแรกมาแล้ว
ตกใจ ปลานิลปลานิลเป็นลายลายเสือเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตกใจหมดเลย เฮ้ยตัวแรกมาแล้ว
ปลานิลนะครับแต่มันลายมัน
แต่ ลายเหมือนเสือเลยเนาะ
<laughs>
โอ้โห
ตัวแรก
นึกว่าจะไม่มีตัว
เออ
มีตัวแล้วนะคะได้แล้วด้วยเดี๋ยวเปิดประเดิมเปิดประเดิมได้ปลานิลแล้ว
ไซส์สวยเลยครับ โอเคเดี๋ยวตกต่อ เอาลากมาใกล้ๆแล้วครับ โอ้ยมาแล้วมาไม่ตรงแล้วไม่ตรงแล้วหูอุ้ย อุ้ย หู ตัวเบลอเลย
โอ้โห
โอ้
ว้าว
เฮ้ยกินนิ่มๆพระเจ้า
ว้าว ใหญ่มาก
ตัวเบลอเลย
ไปไปไปให้ให้ตากล้องไปเอาของให้ปันก่อน
เก่าที่ใส่ปลาเนาะ
เมื่อตัวเมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะตัวนี้กินอีกแล้ว โอ้ไป
เอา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 อู้อุ้ยอุ้ย โหตัวเบลอเลยปลากระทิง โอ้
ตัวเบลอเลย
โอ้ยดิ้นตุ๊บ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 
แต่ว่าแต่ว่ามันกินลึก
กินลึกไหม
อือหือ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแต่กล้องแก้ให้แต่ว่าโห
เดี๋ยว ให้ตากล้องจับให้
ไซส์เบลอเลยครับ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้ให้ก่อนนะเอาปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
โอ้ปลากระทิงปลากระทิงไซส์ใหญ่มาก
ปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวแต่กล้องไปแก้ให้ทีหลัง
ปลากระทิงค่ะชาวบ้านจะเรียกว่าปลากระทิงนะคะโหไซส์ใหญ่มาก ปลากระทิงนะคะเวลากินมันจะกินลึกมาก
มันกินลึกนะครับเราต้องปาดคอเอาเบ็ดออก
เสียงปันอาจจะเบานะคะเพราะว่ามันมีน้ำน้ำไหล เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวปันจะให้ตากล้องพูดแทนค่ะ
ต่อแล้วครับต่อครับอันกลางต่อแล้ว พาไปพาไปไหนพาไปไหนพาไปไหน พาไปพาไป อุ้ยจะจมไม่จม
อืม
เอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วอือหือนึกว่าปลาอะไร
ว้าว โอ้โหดู หัวตะกับ
หมอตะกรรมนี่เอง
ตกปลามาได้มาสามชนิดแล้วนะปลานิลหัวตะกับแล้วก็ปลากระทิงแต่ว่าอันนี้ตัวเล็กอยู่นะคะเดี๋ยวมันก็จะปล่อย ไป
ตัวเล็กไปแล้วปล่อยนะครับ ต่อแล้วครับต่อแล้วครับต่อแล้วขาเล็กขาเล็กขาเล็ก จมจมเออนั่นแหละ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 โอ้โหตัวนี้นี่เอง
โอ้โหเกือบจะโดนหน้าเลยปลากระทิง
ปลากระทิงอีกแล้วครับ
เมื่อกี้ปันดึงไม่โดน นี่มาแล้วมันมาแล้ว
ปลากระทิงอีกแล้ว
อ่า ใจจับมันแล้วกันนะ
โหดินอยู่ดินอยู่
ใจหนึ่งก็ไม่ค่อยกล้าจับ
เฮ้ยขันนึงก็ตอด ตึ๊บตึ๊บน้ำกระเพื่อมเลย นั่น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 เห็นไหม ปลาอะไรอะกระทิงเหมือนกันเปล่า
เออ
มันดึงแรงเหมือนปลากระทิง ไม่รู้เหมือนกันปลาอะไรครับ โอเคเดี๋ยวขอเวลาแก้ปลากระทิงตัวที่ได้ก่อน ทอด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 อุ้ยจมสวยจมสวยโอ้โห จมสวยมาก
<laughs> มันเป็นไปได้ยังไงอะ
กินไม่โดน
ไม่หรอกมันกินท้ายท้ายท้ายไส้เดือน
อ๋อมันกินผิดทางใช่ไหม
ใช่ โอ้โหเราน่าจะปล่อยให้จมนานกว่านี้
อ๋อ
ใจร้อนไหมเนี่ยตกปลาทีไรเนี่ยใจร้อนทุกที
ใจร้อนนะครับเขาบอกใจร้อน
คนมันอยากวิปลา
เพราะมันจมสวยแล้วอะฮะ
เออ
แต่มันมันไม่โดนเองอะ
โห
ปลามันกินผิดทางฮะ เฮ้ยจะจมแล้วจะจมทุนตังอะทุนตังอะ
เหรอ อ๋อ
โอ้ใช้เวลาตอดนานเลยนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยสวยสวย ยังไงยังไงอะ อุ้ย ปลาอะไรเนี่ย
คือมันสวยมากใช่ไหม
มันสวยมันตั้งมัน
เดี๋ยว
มันอือหือ
อันอันนี้อันนี้ไม่ใช่ใจร้อนแล้วนะ
มันน่าจะโดนแต่มัน
น่าจะโดนแล้วอะไรอะ
เออแต่ทำไมมันไม่โดน
นึกว่าอาจจะเป็นปลากระทิงปลากระทิงตอนแรกอะมันก็กินอย่างนี้แหละแล้วพอปันดึงอะมันไม่โดนใช่ไหม
ปะ อ่ะ
แล้วพอรอบสองอะพอปันให้โจมไปเลยอะมันโดน
โอเคโอเคให้มันจมยิ่งกว่านี้ใช่ไหม อ่าอ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันเอาแน่เอานอนไม่มาก
อุ้ยอุ้ยยังไงโอ้โหจมสวย โอ้โอ้ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อือ เอ้ย โอ้เสียใจมากเลย จมสวยมาก
ใครเสียใจ
ทำไมดึงไม่โดน
ใครเสียใจ
ของเสียใจ
โอ้
โอ้จมสวยจัด
ปลา ปลาทำเจ้าแม่งงไปเลยจ้า ดึงกี่ทีกี่ทีก็ไม่โดน
โอ้ย มัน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 สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เนี่ย
ปันเชื่อว่าเป็นใครก็อยากจะดึงถึงจังหวัดนั้นอะ
แต่ทำไมดึงไม่
ถึงตอนนั้นอะ
จังหวะนั้นก็คือก็ควรดึงนะแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่โดนหรือไม่มีกระตุกอะไรเลย โอ
อ๋อ้
เสียใจครับเสียใจ
เนี่ยแหละ
จมยังสวย
เดี๋ยวรอบนี้ปันจะเอาให้จมไปเลยนะ
เอาให้มิดไปเลยใช่ไหมดึงมาทีเยี่ยให้เหมือนเดิม เอาใหม่ครับเอาใหม่ ไม่ซีเรียสเรามาตกปลาเรามาคลายเครียดนะครับ <laughs> อุ้ยจมสวยอุ้ย
หลุดเลย
หู จมสวย
คือมันรู้แหละมันคือปลาตัวใหญ่ที่ใหญ่มาก
ปลาตัวใหญ่ใช่ปะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้หลุดเลยเมื่อกี้เนี่ยกระตุกปุ๊บหลุดเลย
อุ้ยใจเสียเลยก็ปันดึงขึ้นมาปันรู้สึกว่ามันโดนใช่ปะ
เออโดนเมื่อกี้โดนรู้สึกเบ็ดงงเลยแต่กล้องเห็นเลยอะ แต่หลุด
อุ้ย หรือว่าที่มันตอบแบบนี้เป็นปลาตัวใหญ่หรือเปล่า โอ
อุ้ยคันนี้คันตอดอีกคันตอ้ดคันนู้นตอด
โอ้
เมื่อกี้คันนู้นมันตอดอะ เงียบไปแล้ว เอาลากนะครับลาก ไม่รู้จะลากไปไหนนะครับ ไปเรื่อยๆแล้ว ไปเรื่อยๆแล้ว ยังไงจะพาไปไหนจะพาไปไหน อื
ก็ไม่จบ
ม จมก็ไม่จมนะครับลากไปแล้วลากไปเรื่อยๆเลย โอ้จมจมไปแล้วพาไปแล้วครับพาไปแล้วพาไปแล้ว พาไปไหนพาไปแล้วพาไปแล้วพาไปแล้วโอ
ว้า
้
วปลานิลนี่เอ
ย ปลานิลนี่เอง
ง โอ
โอ้ย
้
ได้แล้วนะครับ
ที ทีตัวเล็กก็ติดดีทีตัวใหญ่นะหลุดนะ
เออ สีตัวเล็กติดดีนะสีตัวใหญ่นี่
หลุดเลย
หลุดไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้
อืม ใช้ใช้ได้
อืม สายใช้ได้อยู่ ลงปุ๊บลากไปเลยนะครับเมื่อกี้นี้ จม จม จะพาไปไหนพาไปไหน อุ้ยมาอุ้ยอุ้ย จมจม
กำลังละเมอเสียดายตอนที่ปลาหลุดยังไม่หาย
กำลังเพ้ออยู่ว่ากำลังเพ้อถึงตอนที่ตัวใหญ่หลุดแล้วแล้ว
นี่
ดึงไม่โดน
ดึงเลย
ไอ้คันนี้ก็มาแอบกินด้านข้างนะครับโอ้ย
แต่ก็จะต้องบอกปันว่าปลาตอดละ
ปลาตอดแล้ว
นี่
นี่
ใจหนึ่งยังเสียดายไม่หายตัวที่หลุดอ่ะเพราะว่ามันต้องเป็นตัวใหญ่
ดีดี แต่ยังดีแต่ยังดีตัวยังดีตัวนี้ที่ได้นะ นี่เอามาแก้ขัดก่อน
<laughs> ก็ปลาก็ปลาก็ก็ปลาก็แบบนานแล้วนะคะพอปลาตัวใหญ่หลุดทีไรอ่ะมันเสียดายทุกทีเลย แต่ว่า ไอตัวที่หลุดเนี่ยมันใหญ่จริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไง แต่ว่าเราก็คิดไว้เสมอว่ามันหลุดเพราะว่าเราดึงขึ้นมาไม่ได้อ่ะ หรือว่ามันไม่เข้า
เอาละครับต่อแล้วครับ ตึ๊บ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  นั่น ตอดนานซะด้วย ไม่ดึงสักที โยกครับ โยกโยก
ไปแล้วนะ
จะไปแล้ว จะไปแล้ว จะไปไหนฮะ <laughs> มันจะพาไปไหนอ่ะ
ไม่ลองวัดใจดูไหม
ก็แล้วแต่นะครับ เออ วัดใจแล้วก็ ไม่โดน เอาคันนี้แทน คันนี้แทน เออ คันนี้วัดใจ อุ้ย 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 อู้ อุ้ย สู้ดี เฮ้ย เอ้ย ใจเย็น คันนู้น คันนู้น ดูคันนี้กัน ดูคันนี้กัน โอ้โหย
เมื่อกี้ปันดึงปลาไม่โดนใช่ปะปล่อยฟองเลย
ของแต่มันงุนงิด ดึงปลาไม่โดนมันเอาเหยื่อไป แต่คันนี้มากินแทนนะครับ
โอ้
โอ้โห สายใหญ่
โห
สายสวย อืม ใส่ถุงมือซะ เดี๋ยวปลาทิ่ม
เมื่อกี้ปันดึงปลาไม่โดนนะคะปลาปล่อยฟองเลย
ปลาปล่อยฟองเลยนะครับ สงสัยมันงุนงิด
แต่ว่าจับตรงนี้ก่อน
มันงุนงิดว่าเอาอาหารเราไปทำไม
จับตรงนี้ก่อน
โอ้ย ตัวใหญ่ด้วย ไซส์สวย อืม สู้ทีดึงคันเลี้ยวโค้งเลยครับ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับ อยู่ครับ พาไปแล้ว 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 พาไปแล้ว
มันไม่จมอ่ะ
จะพาไปไหนอ่ะ ไม่จมแต่พาไปแล้วนะ
เอาไปลอง
พาไปแล้ว พาไปน้ำลึกก็พาไปน้ำลึกก็ตึง ตึง
ดึงได้
ตึงมือไหม ตึงมือไหม ตึงมือ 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 โอ้ย โอ้ย ตึงมือครับ ตึงมือ โอ้ย ลากแบบสวยๆ สุดยอดครับ สุดยอดเลย
ตอนนี้ปลากระทิงก็เงียบไปแล้ว
อืมจังหวะอย่างนี้นะครับ ต้อง ต้องอย่างนี้ครับ
ปลากระทิงก็ไม่เข้าแล้วนะ
อ่ะ ตอนนี้ปลากระทิงก็เงียบไปแล้วเหมือนกัน
ได้มาแค่สองตัว
ใช่ ได้มาแค่สองตัวนะครับ
โอ้ว้าว
เอาต่อแล้ว ต่อแล้ว ต่อแล้ว ไปแล้ว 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 เอ๊ะ ต่ออย่างนี้ เออ ต่ออย่างนี้ ต่ออย่างนี้ โอ้ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว
โอ้มันชวนไปปุ๊บมันได้ปั๊บ โอ้
ว้าว หมานครับ คันนี้เรือเริ่มจะหมานแล้วครับท่านผู้ชม
ช่วงที่ปลาเข้าไปก็ต้องรีบหย่อนนะคะเดี๋ยวปลาจะหนีก่อนใช่ปลาก็ไม่รู้นะคะ พาไปไหน
ยังไง เอาเริ่มลากครับเริ่มลากครับ เริ่มพาไปแล้ว ยังอยู่นะยังต่ออยู่นะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอู้ สู้ได้สวย อืม
ไปไหนไม่ได้แล้วว้าว
ไปไหนไม่ได้แล้วครับอ๋อ
ว้าว หลังๆนี่เหมือนคันนี้จะกินดีนะ
หมาแล้วเริ่มหมานคันนี้
ที่เหลือที่เหลือก็เงียบไปหมดแล้วนะคะ อากาศก็เริ่มครึ้มแล้วตอนนี้
ครึ้มตั้งแต่เช้าแล้วแหละ แล้วก็สายๆมันมันครึ้มสลับแดดนะครับ
อากาศจะเริ่มเข้าหน้าหนาวมันก็เลยแบบเป็นอย่างนี้ไง
ใช่
เหมือนจะมีฝนด้วย ยังไงก็ไม่รู้
เมฆหมอกเยอะครับแล้วก็มีละอองฝนบ้างสลับกัน
นี่ไซส์สวยเลยนะคะ
สายสวย ต่อนะครับปลาต่อครับ กล้องฟิตเองเลย ไปแล้วไปแล้ว ยังไงยังไง ดึงเองครับมาแล้วโอ้โห ได้ด้วย นี่ <laughs> นี่ครับโอ้โหตากล้องดึงเอง เป็นไงครับหมอแต่ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวเล็ก ปันปันไปตกอยู่หน้าฝาย มาแล้วเห็นตากล้องดึงมาแล้ว
กระดึงขึ้นมาเองเหรอ
อะไร
กระโดดขึ้นมาเหรอ
ปลาโดดขึ้นมาครับปลาโดดขึ้นมา
เออว่าสิ ไม่งั้นตากล้องตกปลาไม่เคยได้วันนี้ได้ได้ไง อ่าอะไร
ยังไง อือหืออือหือ ยังไง วนแล้ววนรอบแล้ว เออโอ้
ปลาฉลาดอีก
ปลาสลัดนี่เอง
โอ้แต่ตัวใหญ่นะ เป็นปลาฉลาดที่ตัวใหญ่นะ
สารพัดปลานะครับวันนี้ <laughs> หลายอย่างแล้ว
แต่ว่าปลาฉลาดไม่มีเพื่อน เดี๋ยวปันก็จะปล่อย จะปล่อยก่อนนะคะ ต้องจับดี จะบอกว่า ปลาฉลามทำชอบมันอร่อยที่สุด
เดี๋ยวค่อยปล่อยทีหลังก็ได้นี่เพื่อเพื่อนมันมาอีก
อ๋อโอเคก็ได้ นี่นะคะปลาที่ปันตกได้ไปตกปลาแค่สองสามชั่วโมงนะคะนี่ปันก็ได้กับข้าวกลับบ้านแล้วนะคะคือตอนแรกอะปันตั้งใจจะไปตกปลากระทิงนะคะไม่คิดว่าจะมีปลานิลได้มาหลายตัวเลยดูดิ ไซส์ใหญ่ด้วยนะคะตัวเนี้ยตัวเนี้ย ตัวนี้เป็นตัวที่สองที่ปันได้ชอบมากตัวใหญ่มาก นี่ปลากระทิงก็ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะคะถ้าได้หลายตัวก็คงจะดีเหมือนกัน นี่ อันนี้ยังไม่ตายนะคะปันก็เลยขังไว้ในนี้ ตัวนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันนะคะและอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจช่องป่าเขาเราธรรมชาติด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ